ด่วน"พายุเปลี่ยนกระทันหัน"เส้นทางพายุ 3 ลูกล่าสุด ร่องมรสุมดึงพาดไทยฝนตกหนัก 45 จังหวัดพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook วันเสาร์ที่ 20 กันยายนในช่วงเย็นคืนนี้อาทิตย์จะพามาดูและติดตามในด้านของเส้นทางพายุ 3 ลูกรวมถึงแนวร่องมรสุมที่ดึงพาดไทยในขณะนี้ทำให้มีฝนตกหนัก 45 จังหวัดจะมีพื้นที่จังหวัดไหนบ้างรวมถึงแนวโน้มฝนหลังจากนี้จะเป็นเช่นไรกันบ้างเส้นทางของพายุเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เส้นทางของพายุย่อมเปลี่ยนแปลงไปนะครับในแต่ละวันในด้านของเส้นทางพายุในขณะนี้ก็มีพายุก่อตัวทั้ง 3 ลูกคือในด้านของพายุโซนร้อนมีแท็กพายุโซนร้อนรากาซาและพายุโซนร้อนนอกูรีในด้านของพายุโซนร้อนมีแท็กได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในด้านของใครที่จะเดินทางไปบริเวณพื้นที่ดังกล่าวขอให้ตรวจสอบเส้นทางก่อนออกเดินทางไปอีกนะครับ 1-2 วัน ดังนั้น ในด้านของพายุโซนร้อนมีแท็กก็ไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยนะครับแต่ในด้านของแนวร่องที่เคลื่อนขยับตามแนวของพายุก็ทำให้ในด้านของเส้นทางแนวร่องมรสุมเปลี่ยนเลื่อนขึ้นมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยดังนั้นนะครับแนวร่องมรสุมที่เลื่อนขึ้นมาปกคลุมก็จะพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคอีสานทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนตกหนักรวมถึงฝนที่ตกสะสมในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับ ในด้านของพายุมีแท็กไปแล้วนะครับไปดูอีกพายุลูกหนึ่งที่อยู่บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์กันนะครับพายุโซนร้อนรากาซาในด้านของพายุโซนร้อนรากาซาพายุโซนร้อนรากาซาอยู่ฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์มีแนวโน้มเคลื่อนตัว มาที่ตอนบนของฟิลิปปินส์ 22 กันยายนหลังจากนั้น 23-24 กันยายนเคลื่อนตัวมาที่บริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนบนก่อนที่จะเคลื่อนตัวเลียบชายฝั่งประเทศจีนทางตอนใต้เข้าใกล้เกาะไหหลำมาที่อ่าวตังเกียและเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนบนและจีนทางตอนใต้ก่อนที่จะอ่อนกำลังลงและสลายตัวนะครับส่วนพายุอีกลูกคือในด้านของพายุโซนร้อนนอกูรีพายุโซนร้อนนอกูรีอยู่บริเวณพื้นที่ทะเลฟิลิปปินส์นะครับอยู่ฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์มีแนวโน้มเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือหลังจากนั้นจะเปลี่ยนทิศทางกระทันหันเป็นเคลื่อนตัวทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางเหนือซึ่งในด้านของพายุโซนร้อนทั้ง3ลูกนี้ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับแต่จะดึงแนวร่องมรสุมคือพายุโซนร้อนมีแท็กในขณะนี้นะครับทำให้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับเรดมินจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝน จะเริ่มจาก 18 นาฬิกา 20 กันยายนฝนในบริเวณพื้นที่ กาฬสินธุ์ 4 กุชินาราย 5.1 มุกดาหาร 2.1 ร้อยเอ็ด 8 ยโสธร 5.1 อำนาจเจริญ 3.8 ชานุมาน 1.5 ศิลาลาด 5.1 บุรีรัมย์ 3.1 สุรินทร์ 4.5 ศรีสะเกษ 2 อุบลราชธานี 3.6 ปากเซ 5.3 2:21 กันยายน ฝนเน้นยาว 10.1 ลำปาง 3.8 ลอง 7.2 วังชิ้น 6.8 เด่นชัย 2.6 บ้านนาตาโพ 1.5 หลังจากนั้นก็ยังคงมีตกนะครับ และจะเริ่มอีกครั้ง 21 กันยายน 2568 นะครับ ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด ส่วนในด้านของแนวโน้มฝนนะครับ ตั้งแต่ในวันนี้ 19-21 กันยายน บริเวณพื้นที่ประเทศไทย ก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง แนวร่องมรสุมเลื่อนขึ้นมาบ้างนะครับ ทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ หลังจากนั้น 22-25 กันยายน ก็จะเป็นช่วงที่พีคสุดของฝนอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนสะสมและฝนที่ตกต่อเนื่อง อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมขัง น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และการเดินทางออกนอกบ้านต้องสวมเสื้อกันฝนนะครับ พกร่มกันเอาไว้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะ 26-27 กันยายน ก็มีสัญญาณของพายุที่จะก่อตัวถี่ขึ้นนะครับ แต่ในขณะนี้โมเดลยังไม่โชว์ให้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ ดังนั้นต้องติดตามการอัปเดตโมเดลกันอย่างเป็นระยะและต่อเนื่อง ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 20-21 กันยายน 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาและสูงสุด 32-34 องศาลมแปรปรวน ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาและสูงสุด 32-34 องศาลมแปรปรวน ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ตกหนักบางพื้นที่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี และนครปฐม อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาและสูงสุด 32-34 องศาลมแปรปรวน ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาและสูงสุด 31-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนร้อยละ 70 ตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาและสูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนร้อยละ 60 ตกหนักบางพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาและสูงสุด 30-33 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 60 ตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาและสูงสุด 28-33 องศาตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร และตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ